รู้ป่ะว่าทำแบบเนี้ยเขาอายคนนะเว้ย
อายทำไมเงินก็เงินเขา
เงินได้แล้วยังไงมันเยอะป่ะ
มันก็เยอะทำไมอ่ะมันก็เงินเขาป้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ทำอะไรอ่ะอย่าให้เป็นขี้ปากคนอื่นได้ป่ะเคยคิดบ้างมาเคยคิดบ้างมาว่ามันไม่ควรทำอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
ถ้าอยู่กันแบบนี้นะแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครลองทดสอบเพื่อนเมื่อทะเลาะกับผัวลองโทรหาเพื่อนเพื่อนจะว่ายังไง โหล
ฮัลโหล
เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ทำงานบ้าน
เจ๊ไม่ไหวรอบนี้ต้องเลิกกันจริงว่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีกแล้วโอ๊ยไม่พ้นกูเลย
เย็นนี้ว่างเปล่าออกมาเจอกันหน่อย
จริงเหรอ ตอนไหนกี่โมงเอาเลยเหรอ
เลิกงาน
บอกมาแล้วกันกี่โมงเพราะว่าวันนี้ทำงานบ้านอยู่อีกนะมันอีกประมาณชั่วโมง
เอาไงเจอที่บ้านหรือเจอที่ร้านถ้าที่บ้านก็เอาเสื้อผ้าไปนอนด้วยได้ปะ
เอองั้นเอาเสื้อผ้ามาเลย
เอองั้นเจอกัน ฮัลโหล
ว่า
มึงทำอะไร
ไม่ทำอะไรทำงานเพิ่งเสร็จ
มึงออกมาเจอกันได้ปะทะเลาะกับพี่ไว้น่าจะเลิกกันจริงรอบเนี้ย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เรื่องเล่นนั่นแหละเขาจับได้
รอบที่ร้านแล้วกูก็บอกกูก็เตือนแล้ว
เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาอายคน
กูก็อายกูก็อายกูก็อายเฮียไม่ใช่แค่ผัวมึงอายนะเพื่อนมึงก็อายเพื่อนมึงก็อายจ้าเตือนมาตั้งกี่รอบแล้วไอ้เฮีย
มึงมีเงินให้กูยืมสักแสนนะ
จริงๆยืมได้นะแต่คือถ้ามันไม่ใช่เรื่องการพนัน
กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่นแล้ว
ใครจะไปเชื่อมึงอีได้กูก็ไม่เชื่อมึงพอๆกับผัวมึงนั่นแหละก็มึงโง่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 ได้เอาจริงๆเลยป้าพี่ไว้แม่งดีขนาดนั้นอะถ้ามึงแบบมึงยังคิดได้อยู่จริงๆอะมึงต้องเลิกทุกอย่างเว้ยไม่ใช่เลิกกับผัวจ้ะมึงควรพิจารณาตัวเองเว้ยมึงไม่ใช่แบบมันอยู่ที่ตัวมึงแล้วตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ใคร
มึงกูโทรมาปรึกษามึงกูโทรมาเอากำลังใจไม่ใช่มึงมาด่ากู
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เคยมีด้วยเพราะทุกครั้งที่ด่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะเว้ยถ้าจะยืมจริงๆอะวางของ
นี่มึงก็ลงรับจำนำเลยเนี่ยมึงเนี่ยเพื่อนกูจริงปะเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากซ้ำเติมหรืออะไรนะจริงๆแล้วเรื่องเงินน่ะมันคือเรื่องเล็กเว้ยจริงๆอะเรื่องที่ใหญ่ตอนเนี้ยคือเรื่องเลิกกับผัวจ้ะเรื่องความสัมพันธ์เนาะจริงๆถ้าพูดไป
ไม่กูไม่อยากง้อใครกูไม่อยากมาคุยกับใครกูไม่เคยง้อคนกูไม่เคยง้อคน
มึงจะทำอะไรก็ทำแต่ขออนุญาตด่าก่อนนะมึงอะคือคนเหี้ยคนเหี้ยคนเหี้ยหนึ่งได้ไม่เคยง้อใครไม่เคยง้อใครมึงดูกูนะกูอยู่ในจุดที่มันไม่เหลือใครให้ง้อแล้วด้วยซ้ำมึงก็รู้วันนั้นกูร้องไห้เคาะอยู่ฝาโลงข้างๆกวนด่าแม่งโง่จังวะไอ้เหี้ยตายเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยวันนึงไม่มีเขาอะมึงจะมาคิดได้แบบกูอะมันสายเกินไปนะเว้ยกลับไปคุยกับผัวเถอะ
โอเคกูกลับคุยกับผัวก็ได้แค่นี้มึง เฮียแม่งด่ากูซะแบบสำนึกเลยอะโทรหาญี่ปุ่นดีกว่าลองดูดิว่าญี่ปุ่นจะแบบเข้าข้างไหมต้องมีเพื่อนที่ support แหละ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงกูทะเลาะกับพี่ไว้อีกแล้วเขาเห็นข่าวเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่เคยรู้ว่ากูเล่นเยอะขนาดนี้
เรื่องอะไรอ่ะ ไอ เอาไอ้เหี้ยมึงบอกเขาว่ามึงเล่นเท่าไหร่
500 พัน500 พัน500 พัน
500 พันอีได้มึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยตอนนี้ก็คือโอ้โหเดือดเลยดิ
เดือดแล้วก็แบบไม่ไหวอะ
คือถ้ากูเป็นแฟนกูก็อยู่ไม่ไหวไอ้เหี้ยคือแบบพี่ไว้ก็พูดใครๆก็พูดว่าให้มึงเลิกเนี่ยแล้วเรื่องแดงขึ้นมาเนี่ย
กูก็ว่ากูไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะเว้ย
แล้วมึงจะทำยังไงเนี่ย โอ้โหมึงเคยได้ยินไหมว่าไฟไหม้มันยังเหลือที่แต่มึงเล่นการพนันมันหมดตัวเลยนะไอ้ได้มึงเหลือมาเท่าไหร่อ่ะ
กูไม่ได้ใช้เงินเขากูใช้เงินตัวเอง
มึงทำเองอ่ะมึงหาเรื่องเองอ่ะใครจะไปแก้กับมึงได้อ่ะคือหนึ่งมือไอ้มึงไม่บอกพี่ไว้บอกมึงโกหกเขาใช่ไหมคือมันไม่ใช่ข้อหาเดียวไงมึงมันแล้วมันหลายทีแล้ว นี่ล่าสุดที่มึงเป็นข่าวเนี่ยคือมึงแอบไปเล่นด้วยใช่ไหม
มึงมันจะมีคนที่ไหนที่ออกกล้าเล่นแล้วกล้ารับแล้วกล้าโดนจับไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงกูไปนอนกับมึงได้ไหมอ่ะกูไม่อยากกูไม่
มึงจะมากูทำไมกูไม่เอามึงมากูเดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกสัตว์ว่ากูเป็นมือที่สามอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ปุ่น
อะไร
มึงหน้าตาดีนะแต่กูไม่เอามึงเป็นผัวหรอกแต่กูไม่เอามึงเป็นผัวหรอก
เอากูรู้ใช่ เอากูรู้ใช่ มึงถามกูหรือยังว่ากูก็เลือกไง
มึงนอกจากมึงจะซ้ำเติมกูแล้วมึงยังไม่ช่วยกูด้วยมึงเป็นเพื่อนอะไรเนี่ย
โอ้โห ก็นี่แหละเพื่อนดีๆเขาทำแบบนี้ถ้าเพื่อนเหี้ยเขาทำอีกแบบนึงมึงเข้าใจไหม
เออกูรู้แล้วไอ้พวกเพื่อนดีเฮียกูถ่ายคอนเทนต์อยู่ดิในคลิปเลย <laughs> เซอร์ไพรส์เออพวกมึงสันดานดีกันนะเออพวกมึงนี่สันดานดีนะ
ไอ้เหี้ยพูดจริงปะเนี่ย โอ้ย
โอเคคบได้คบได้
นี่มึงโทรหาใครแล้วบ้างเนี่ยเดี๋ยวกูจะโทรบอกให้หมดเลยว่าห้ามรับโทรศัพท์ถ้างั้นอ่ะ
<laughs> รู้เรื่อง